สมานบูชารัตนชัย
ใส่นะอันนี้ผมใส่นะ จับนะ จับนะครับ
เดี๋ยว
นะครับ
ลำดับต่อไป นายกฤษณะสุนทรกิจพานิชได้ลำดับหมายเลข 1 ดูนะครับดู จังหวัดสระแก้ว
เรียนท่านผู้ที่สมัครไปแล้วนิดนึงนะครับว่าตอนนี้กติกาบ้านเมืองเนี่ยเปลี่ยนพอสมควรโดยเฉพาะในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้ง นะครับอยากให้ท่านได้ศึกษากฎระเบียบ นะครับให้ชัดเจนนะครับสงสัยก็สามารถสอบถามที่สำนักงานกกต.จังหวัดสระแก้วของเราได้นะครับเราจะมี Facebook มีข่าวประชาสัมพันธ์ออกเป็นระยะนะครับซึ่งผมอยากให้ท่านให้ความสนใจในเรื่องของกฎระเบียบเรื่องการหาเสียงนิดนึง นะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับมันก็จะได้ไม่ผิดพลาด